โอเคครับก็การสวัสดีบอบบุญกุ๊กกุ๊กเคเนสไปชั่วโมงชีวิตปอกถอกหมดไปครับผม
สวัสดีครับอยู่กับผมปอ100 โลบุรีรัมย์ครับผม
เฮ้ยขาดอีกว่ะ นี่มาแล้ว
ตัวเต็ง
แต่งตัวเท่
รีบไปครับผม
เฮ้ยแต่งตัวแปลกทุกวันเลยป่ะ
เอารถมาซ้อมไงพี่
อ๋อเฮ้ยอาร์มพลัมไปไหนป่ะ
พันลำก็น่าจะนั่งพันลำ
ทำอะไรตอนนี้
น่าจะติดอยู่
ก็ตั้งแต่ปลดล็อกมาก็เอาใหญ่เลยพี่
เออเอาใหญ่เลยเนาะเฮ้ยได้ข่าวว่าไอ้นี่ทำคลิปคนชอบเยอะดิ
ครับ
เฮ้ยเองไปทำอะไรได้ข่าวว่าซื้อไข่แล้วมึงไปใส่ในไอ้
ใส่ในกระเป๋า
แล้วไม่เออแล้วอ๋อรถโลกร้อน
ครับ
เออคนชอบเลยรู้ว่าจากรถโลกร้อนมาวันนี้นะครับผมเราจะมาพาเด็กซ้อมรถอีกแล้ว ก็คือเวลาก็ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนด้วยไม่ค่อยได้ซ้อมจะมาถ่ายมาหลายรอบแล้วนะถ่ายหลายรอบแล้วแต่ว่าฝนตกไม่ได้ถ่าย
น่าจะลืมกันแหละพี่วันนี้ให้ลองจับรถดูดีกว่า
โอ้โหผมว่าน่าจะมีแบบ แยงๆกันบ้าง
เกียร์บ้างแหละอะ
แล้วก็เฮ้ยเราซ้อมคือจะบอกนะเราซ้อมรถนี่คือเราซ้อมมาหลายอย่างนะ ออกตัว ทุกอย่างแล้วคราวนี้ต่อไปวันนี้เราจะมาซ้อมแบบใหม่แล้วเป็นการออกมือ เดี๋ยวให้แอดมินออยเป็นคนปล่อยมือ ถามเขาจะชี้เลยเพราะว่าการแข่งขันจริง กรรมการเขาจะมาถามเลยชี้หน้านี่บางคนเฮ้ยชี้ทำไมจะหาเรื่องกูหรือเปล่าวะ
ที่เขาชี้คือเขาส่งสัญญาณว่า
ถาม อย่างเช่นเนี่ยเขาชี้ใส่หน้าตั้งลำตั้งลำเขาถาม
สมมติไปจอบอันนี้รถเร่งอยู่
รู้เรื่องไหมสมมติถาม
แอน
สายหัวนี่คืออะไรสายหัวทำไม
ยังไม่พร้อมครับ
เอาลองชี้ไอปอไอออยไอปอลองชี้นะสมมติไอ้นี่ออกกับไอเอก
เอาขอเสียงด้วยขอรอบด้วยเอา
ทำเสียงเอง
เอาทำเสียง เฮ้ยเสียงรถมันต้องอยู่ในใจดิวะโอ้โหอะไรวะ
อยู่ในใจพี่
เอาเสียงมาเลย
เอาเสียงไง
พี่ทำให้ดูอ่ะ
ทำแบบไหนพี่
นั่นมัน เอาเสียง
แน่
ชี้ถามมัน
แน่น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  แน่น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  แน่น
เข้าใจว่ะ
เข้าใจแต่อย่างนี้แหละพอหลักความเป็นจริงไปปล่อยกันทุกอย่างตื่นหมด
ไม่เขาปล่อยแล้วพี่อาร์มยังไม่ปล่อยผมปล่อย
นั่นแหละก็ปล่อยมือกับเดี๋ยวถามก่อนปล่อยมือกับปล่อยไฟมันต่างกันยังไง
ปล่อยมือเขาจะ
ทำไมเขากติกาบางคนเขาจับโอ้ยแข่งขอปล่อยมือไปบางคนว่าปล่อยไฟดีกว่า อยากให้ผมแข่งนะผมเลือกปล่อยไฟนะผมเคยขี่ปล่อยไฟ
ก็คือมันมีหลายอย่างพี่เอาเลย
อ๋อถ้าคือ
แต่ถ้าไม่ออกไม่ขยับคือไม่เอาแต่ถ้าปล่อยไฟก็คือกติกาตามฟาวตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือปล่อยไฟกับ
โอ้นี่มี FC มาดูด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
FC เรา
ใช่
อายุเยอะแล้ว
ไม่ใช่ครับเด็กเล็กก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบออกปล่อยมือกันแล้วก็ปกติเราออก คันเดียวมาหลายรอบแล้วเดี๋ยววันนี้ออกคู่เลยลองดูมือ ลองดูมือแล้วก็ดูด้วยว่ากติกาเป็นยังไงว่าปล่อยมือปล่อยอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีมันมีที่บอกว่าถ้าไม่ตามไปอะไรจะเป็นยังไงเกิดขึ้น
ได้ ใช่
เดี๋ยวเรามาซ้อมกันเลยวันนี้เอางี้ เองอยากเจอใครเอางี้
อยากเจอไอ้นี่
อยากสมมติเดี๋ยวให้เจอครูวายุรอบสุดท้ายด้วย
ได้เจอนานแล้ว
มาลองดู ให้พวกนี้ผ่านมาก่อนสมมติเนี่ยเดี๋ยวการแข่งขันน่าจะมีแบบผ่านเข้ารอบมาจริงแล้วเรามาชิงกับวายุ
ถ้าพวกนี้ไม่ผ่านกลับบ้านเลยนะพี่
นั่นแหละมาดูเอ้ยแต่นี้ได้เปรียบเรื่องน้ำหนัก
แต่ผมว่าน่าจะได้กลับหมดนี่ความจริงอ่ะโอ้โห
ตีกัน
ไม่เข้าตาผมสักคนเลย
เอาละเองต้องพยายามนะเขาพูดงี้แสดงว่า
อันนี้ความจริงนะอันนี้พูดจริงนะ
เอารู้ว่าใครเข้าตาพี่นุ่นตากล้องยิงนุ่นเข้าตาพี่มากกว่า
แต่กล้องในขี่รถได้ดีกว่าพวกนี้อีก โอ้น้อยออก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย นี่อ้าวเจอกันครับผมอ้าว คู่แรกเลยอ้าวเอาคู่ไอ้จอบก่อนเลยอ่ะไอ้จอบเจอ ไอ้จอบเจอใคร
รถเลย
ใครชนะเลือกรถก่อนเลยสองคันนี้ใช่สองคันนี้แหละ
เอาดิ
เอายังไง
เอาเลย ชนะเลยคันนี้
เอาคันไหน
ถือว่า
เอ้ย
เป็นวันซ้อมอีกวันหนึ่งแต่ว่าต้องจริงจังนะเพราะว่าคัดแล้วก็คือถ้าพวกเองไม่ผ่านก็ไม่ผ่านจริงๆนะเอาแค่คนที่ผ่านอะไปเจอ
ใช่ มาดูครับผมปล่อยมือ
สายชิวพวกกูบิดหมด ที่กูทำกัน
ไอ้จอบก็ชนะนะครับน้องๆ
อยากโว้ยจอบ
โคตรสุดว่ะ
เฮ้ยเราต้องแบบเพื่อแบบว่า แบบ
เอาความเนียนหน่อย
ให้มันแก้กันไหมเดี๋ยวให้สลับรถกันด้วย
ใช่
เดี๋ยวมันจะอ้างได้
อาจจะโทษรถโทษอะไร
คันนี้ใครชนะ สองก่อนให้สอง
เอาไปคู่ก่อนค่อยมาสลับ
สองในสาม
ใครสองของ
บ้างยัง
มาโอเครอบแก้มือครับเมื่อกี้ไอ้จอบได้ไปแล้วครับ1 คะแนนนะผม เฮ้ย
มาอยู่ฝั่งนี้
เอาสมมติลงกันเลยเดิมพันนะ ฝั่งละแสนนะ
ที่เล่นใครเอา
ไอ้จอบอ่ะ
เล่นนี่เอา
อ่ะ
ไอ้จอบชนะใสๆครับน้องๆ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ตายไอ้เหี้ย คู่ต่อไป มาครับผม ตอนนี้บักจอบ ไปแล้วนะครับผมมีคะแนนนำนะครับผมก็ใครชนะไปก็เราไปเจอบักจอบอีกคู่หนึ่งนะครับผม แข่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจอบายุรอบชิงนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่า ใครจะอาจารย์กับลูกศิษย์ใครจะสู้กันเดี๋ยวไปดูกันไปอ่ะคู่ต่อไป เฮ้ย ครั้งนี้พี่เชียร์ฝั่งนี้ป่ะ100,000เอา
พี่เอาไอ้นี่ผมเอาเบนซินเอา
100,000เอา
เฮ้ยปาฏิหาริย์ ไม่ใส่เกียร์ทั้งคู่คิดดูนี่คือสมาธิพี่
ไม่ใช่หรอกไม่บอกหรือเปล่า
ฮะไม่ได้บอก ไม่ได้บอก นี่คือสมาธิของคน
อันนี้
นี่ไงขาดสมาธิปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่คือถ้าเป็นบางเคสกรณีที่เป็นรถแข่งจริงเสียเงินไปแล้ว
เสียไหม
เสียเลย
โอ้จิ้มหายแล้ว
อยู่ในแท็กก็คือเสียรอบไปแล้วอ่ะก็คือ บางทีนะบางคู่บางอะไรเงี้ย
อ่ะ มา2 ใน 3ครับผม เอาชัวร์ๆด้วยขอรอบเนียนๆเด้อ
เย็ดเป็นเทนชนะเฉย เราดู กลับมา อะไรครับเนี่ย ดูทุกคนขับรถแต่ละคนไอ้เหี้ยสู้กูได้ไหมเนี่ยอ่อนพูด เดี๋ยวให้บุญมีไปแดกน้องๆบุญมีก็เด็กปั้นพี่เองอะครับพี่ก็สอนมันทุกอย่างครับน้องๆ
พี่ต้องไปนั่งดูคลิปหลายๆคนเขาจะมองเขาไม่มองไฟมองเซ็นเตอร์เขามองแค่หน้าคนตรงข้ามเนี่ย
แล้ว มันจะมีฟาวล์มันยังไงยังงงเลย
ฮะ
ไม่มีฟาวล์เลยเหรอแต่ว่าไอ้แท่นี้ตามไปแล้วก็ต้องไปเลยใช่ไหม
ก็คือถ้าออกตามก็ต้องไป
เฮ้ยเมื่อกี้ พี่ลงทางเองนี่ไม่ได้นี่เอาไม่ชิบหายแล้ว ทางจะหมด
เขาอย่าไปยุ่งกับเขาให้เขาทำเอง
เรียบร้อยครับยางแตก เดี๋ยวว่ารถไม่อยู่ครับ
ได้ยินเลยได้ยินสองได้ยินปัก
มันชนอะไรไม่รู้พี่ล้อหลังปึ๊กแตกเลยพี่บอกไม่ต้อง
โอ้ มาดูครับมาดู
ไม่พี่มันผมเหยียบอะไรไม่รู้พี่
ไม่รถ
กล้องพี่วายุก็ได้
ดูนี่มันบางแล้ว
ไหน
ใช่รถเรามันกระลงโปงแล้วโอ้ยได้ทำใหม่แล้ว
สนามแล้ว
ผ่านไปเยอะแล้ว
เข้าก่อนด้วยนะใช่ไหม
ใช่พี่
ผมมันยังเอารถไปต่อ
ก็ยังเป็นรถซ้อมเนี่ย
แล้วผมก็คุมเลยมันสะบัด
ก็นี่ไงคือการซ้อมคือ
ไหนเกียร์บ้างยัง อู้เมื่อกี้แบบผมเสียวมากเลยนะครับผม
ยังดีที่มันเอารถอยู่
เฮ้ยไม่เอาอยู่เนี่ย
ก็ต้องใช้รองเท้าลากกันเลย
เอ้ยมัน
ถือว่า
มันได้เหยียบอะไร
มาที่อยู่นะ
นี่
มัน
เบิร์น
แล้ว
พี่วายุเห็นไหมเหยียบอะไรไม่รู้เนาะ
มัน
ปึ๊กเลย
ไม่ จังหวะมันฟรีอ่ะ เข้าใจไหม มันบางแล้วอ่ะพี่บอกว่า
ได้ยินไหมวายุ เสียว
มันเหยียบอะไรไม่รู้
เฮ้ย นี่
เองไม่ได้เหยียบอะไรเลย
มัน burn
ที่เองมันเหมือนเหยียบอ่ะคือยางมันระเบิด
ยางมันแตกเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่มันบางจนถึงข้างในแล้ว
ใช่คือมันใช้ความร้อนอ่ะ
โอ้
มันใช้ความร้อน
คือเอาง่ายๆคือมันใช้มานานแล้วจริงๆรถซ่อมรถอะไรเขาใช้กันแป๊บเดียวเองพี่
ได้แพ้แล้วอ่ะแค่นี้แหละ อันนี้ได้ ป้ารถกูเชียร์ฝั่งนั้นกูจะแพ้ฝั่งนั้นเลยเหรอวะ อะไรวะ
เลนมันน้อยไง
ไหนๆก็เมื่อกี้เราแพ้พี่ให้เราเลือกได้จะเปลี่ยนรถไหมเลือกคันนี้แหละ
แต่ วันจะไปคัดจริงการแต่งตัวต้องไม่ใช่อย่างงี้
ไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่อย่างงี้เราจะให้ซ้อม เดี๋ยววันนัดมาคัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตั้งไฟโลกเราต้องแต่งตัวพร้อมกว่านี้อ่ะเขาบอกว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมเราได้เอา
สายชิวพวกก็บิดหมดดูกันบิดสดแล้วปีไม่มีแลบจดอย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบสายชิวพวกก็บิดหมด
ใสๆครับ
ดูกันบิด
สองลัน
แล้วปีไม่มีแลบจดอย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบ
ที่กูทำกันมันไม่ฟรีที่ไม่ทำก็ไม่มีความทรงจำที่ดีๆดึงดันคนละทีสามารถกูตีถึงยาวไปละทีถ้ากูลอยมึงฉุดไม่ได้บอกว่าอย่าหยุดพวกกูแค่เล่นสนุกถ้ากูหลับไม่ต้องปลุกที่กูลอย
ขับงูเกิน
พวกกูแรป
สุดยอดไปพี่อะ ต่อไปเดี๋ยวไอ้จอบ เจอกับเองรอบนี้
สายชิวพวกก็บิดหมด
เย้ มา โอ้นะมีกระจกไม่จะใส่มองหลังมาสันว่า เบาเบาเกินหนักแบบเบาแบบนั่งขับ
ใช่พี่
เฮ้ยเฮ้ย แต่สูสีนะคู่นี้สูสี
สูสีพี่
เฮ้ยเขาลองเปลี่ยนรถหน่อยไหม
ลองเปลี่ยนรถ
อันนี้สักแสนหนึ่งไป
เออ แสนหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
แสนหนึ่ง
ให้ชนะเดี๋ยววันนี้ปาร์ตี้เต็มสูบเลย เอ้ย
จัดเด็กสักคนหนึ่ง
เออ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันมา บอกใหม่บอกใหม่เฮ้ย
พาไปกิน
Get my money up, but then nobody stopping me. Pull up, run up, get with me.
อยู่กับสายชิวทำตัวแบบชิวๆรถกูมันแรงแต่แต่กูไม่กลิ้วสายชิวกูบิดหมดดูกันมีแต่ดึงสดและฟรีไม่มีแลบจด
แดงเย้แล้วกู
สายชิวกูก็บิดหมด
เฮ้ยรอบนี้พี่ เชียร์วายุไปมันเป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองอะไรจะมาเก่งกว่าซีซั่นหนึ่งไม่มีทางหรอก
เอาผมเชียร์จอบก็ได้เอามันเป็นลูกรักผมเอา
อ่ะ โอ้
มีสมาธิเข้าไว้ อย่าประมาทเขา มีสมาธิเข้าไว้
โอ้
ที่มึงเห็นกันมันไม่สำคัญที่กูบอกไม่ได้หยอกอย่ามาสอนระวังศอกความเต็มปอดพวกกระจอกตอนที่กูเมาแฟนมึงมาเอาพวกกูเวนแฟนมึงบอกว่าโคตร
สายชิวพวกก็บิดหมดดูดกันมีแต่ดึงสดและฟรีไม่มีแลบจดอย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบสายชิว